วันนี้วันที่20มกราคม2568เป็นวันที่18คข้าพเจ้านางสาวสาวรสพักจัดทันขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแดกูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติรึกได้มีสมาธิจดจอ่อในอักขระพยัญชนะในบทตัวอย่างต่อเนื่องด้วยเธอหนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกวาเรสุอัตตาคัฉันตุเทวตา สัทธรมมังมุนิราชัสะสุนันตุลักษักขโมกขทังสักเคกาเมจโรเปคิริสิการาะตะเตจันตาริเขวิมาเนทีเปรตเทจะคาเมตารุวันนาคาหาเนเคหาวัตุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวา สะละาทลาวิสมยยักษคันทัพนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนีวราวาจนางสาทโวเมสุนันตุธรรมะสวนาการอยามพระทันตาธรรมะสวนาการอยามพระทันตาธรรมะสวนาการอยามพระทันตาสองบทบูชาพระรัตนาตรายัย อิมินาสกาเลนะพุทธังอาภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสัมมังอาภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอาภิปูชยามะสามบทกราบพระรัตนตรัยอารหังสัมมาสัมพุทโธพระวาพุทธังพระวันตังอภิวาเทนะสวากขาโตพระวตาธโม ธรรมังน้มสามิสุปฏิปันโนพระควมโตสาวะกะสังโฆสังกังนมังสี่บทสวดนมามการสิทธิคาถานโมตัสสะพระควมโตรหัตโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะพระวะโตระหะโตสมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะพระวะโตระหะโตสมมาสัมพุทธะห้าบทโสดไรสารณะขะมะนะปาฐะพุทธังสารนังัะฉามิทัมังสารนังัะฉามิสังคังสารนังัะฉามิทุติยมปีพุทธังสารนังัะฉามิทุติยมปีธัมังสารนังัะฉามิ ุตติยมปีสังฆังสารนังขจามิตติยมปีพุทธังสารนังขจามิตติยมปีธรรมังสารนังขจามิตติยมปีสังฆังสารนังขจามิหกบทสวดสจจกกิริยาคาถานัตถิเมสารนังองัญญพุโตเมสารนังวรดัง เอเตนะสจัจวาเชนโสติเมโหตุสัพพทานตทิเมสารนังอัญยางธรรมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจวาเชนโสติเมโโตุสัพพทานตทิเมสารนังอัญยางสังโคเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวาเชนโสติเมโโตุสัพพทา เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสม,มยังภะควาสักเกโสวิหะรติกาปิลาวัตถุสมิงมหาวเนมาหตาพิขุสังเคนะสัตถิงปัญจามเตหิพิขุสเตหิสัพเพเหวอะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกาธาตุหิเท วตาเยปุยเยนะสันนิปฏติตาหนตตกพระวันตังทัศนายะพิคุสังคัญจะอาทาโขจะตุนนางสุทธาวาสะกายิกานางเทวานางเอตะทะโหสิอยังโคพระวาสังสักเกสูวิหารตกิกบปิลาวัตถุสมิงมหาวนเนมหาตาพิคุสังเคนะ สัตติงปัญจามัเตหิพิขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปดิตาโนติภะควันตังทัศนายาพิคุสังขันจะยันนูณะมยัมปิเยนาภะควาเตนุปัสสังกเมยามะอุปัสังกะมิตวา ะคาวตโตสันติเกจเจกคาถาพาเสยยามาติอาทโคตาเทวตาเสย,ยถาปินามะพระละวาปุริโสสมัมัญชิตังวาพาหังปาเสยปะสาเลยยะปะสาลิตังวาพาหังสาม,มินเฉยยะเอวเมว,วะสุธาวาเสสุ เทวสุอันตระหิตาพระคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุอาทโคตาเทวตาพระวันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอัดถังสุเอกามันตังทิตาโคเอกาเทวตาพระคะวะตโตสันติเกอิมังค่าถังอาภาสมหาสัมมโยปวะนัสสิง เทวกายาสมาคตาอาคตามหาอิมังธรรมมสมมยังทักขิตาเยวะอัปาราชิตาสังคันติอาทาโคอัปาราเทวตาพระควะโตสันติเกอิมังคาถังอาาสิตัดราภิกโวสมาทะหังสุจิตตงตัตโนอุชุกามังสุสาราทีวะเนตานิคะ เอตวาอินชยานิรักขันติปันธิตาติอาทโขอัปาราเทวตาภควัโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเศตวา ขีรังเชตวาปริคังอินทขีรังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลวิมลา,าจาักขุมัตตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโคอ,อัปปาราเทวตาภะคววตโตสันติเกอีมังคาถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนาเตฆมิสันติอาปายาภูเมง ปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปาริปูเรสันติตตอทะโขภควาพิขูอามันเตสเยปุเยเนะพิขเวทาสาสัสสสุโสกะทาตุโสเทวตาสันนิปต,ติตาโหติตาาคตังทัสนายะพิขูสังคันจะเอเยปิเตพิขเวอเฮสุง อติตามัทนานังอรหันตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระวันตานังเอตัปรามายวะเทวตาสันนิปติตาอาเหสุงเซยะถาปิไม่หังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัทนานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสมปิ พระวันตานังเอตปาละมายวะเทวตาสันนิปปิตาพระวิสันติสยยถาปีไมหังเอตารหิตอาจิกิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิพิขเว เทวกายานางนามาณิตังสุนาถาสาทุกังนมาสิกาโรทะภาสิสานิติเอวัมพันเตติโผลเตพิขูภะควาโตปัจจโสสุภะควาอตถาโวจะสติโลกะมนุกะสามิ ยะถาภูมาตทัตส at ิตาเยสิตาคิริค ah ัพพรังปะหิตัตตาสมาหิตาปุโทสีหาวะสันลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนะสาสุทธาวิปัสสนะมนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัะเวตะโตอามันตยิสัทธา สาวกีสาเสนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะพิขโวเตจะอาตปามะกกะุงสุตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุษสานัทั์สนังอเปเกสตามัทคุงสหัสังอัตตริงสตังเอเกสหัสสานัง อามนุสสานะมัทสุงอเปเกนันตามัทคุงทิสาสัพาปุตตาอาหุงตันจัสสัพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตาโตอาอมันตยิสัทธาสาวเกสานีวเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิขโวเยโวหังกิตตยิสามิ กิราหิอนุปปัสสสัตตาสหัสวะยักขาภุมมากาปิละวัวาอิทธิมันโตสุติมันโตวนาวัตโตยัสสิโนมธามานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวะนังชาสหัสสาเหมววตายักขานานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนาวัตโตยัสสิโน โมทมมนาอภิกามุงพิคูนางสามเติงวะนางสาตาคิราติสาหัสายัคานานัตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสสิโนโมทมมนาอภิกามุงพิคูนางสามเติงวะนางอิเจเตโสระสาหัสายัคานานตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสสิโน โมทามนาอภิกามุงพิขูนางสามิติวันนางเวสามิตาปัญจสตายักขานานต,ตาวันนิโนอิทิมัโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสโนโมทามนาอภิกามุงพิขูนางสามิติวันนางคุงพิโรราชกาาหิโกเวปุลัสสานิเวสนาเพอโยนางสตาสาหัสสัง ยักษานางปยยลุกปาสติคุมพิโลราชค่ะิโกโสปาค้าสามิจิงวันังปุริมัจตาทิสังราชาทัตารโธปัสสาสติคันทภานังอาิปติมหาราชายัสสิศโสอุตตาปิตัสาภาหะวอินทานามามหาพระลา อิต,ติมันโตชุติมันโตนาวันโตยศสิโนโมทามนาอภิกามุงพิขูนางสสนีเตงวะนงางทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตับปะสาสติกุมพันธานังอาทิตติมหาราชายศศิโสปุตาตาปิตัสาะหาวูอินทานามามหาภาว อิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสสิโนโมทามานาอภิกามูพิขูนางสนิติวะนางปัจฉิมันจาิสังราชาวิรูปกโขปัสสาสตินาคานางอาทิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปีตสาพระหาโวอินทนานามามหพาลาอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสสิโน โมทมานาอภิกามุงพิขูนางสามิติงวนางอุตตะดังจ่าที่สังราชากุเวโลตับปัสสสติยขานางอาทิปติมหาราชายัสสศิโสปุตตาปิตัสาหาวอินทานามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงพิขูนังสมิติงวนาง ปุลีมาทิสังท,ทัตตาะโถทักขีเนนวิลหะโกปัชเมน,นวิโรปโคกูเวโลอุตตาดังทิสังจัต,ตาโรเตมหารังชาสะมันตาเจาตุโรทิสาทัตทันละมานาะอัทังสุวะเนกาปิลาวัตเวเตสังมายาวินโนทาสา อาคูวันจันนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสะจันทโนกามเสโโจกินุคันทุนิคันทุจปานาโทโอปามโยจเทวสุโตจะมาตริจิตาเซโนจัคันทับโภนาโรราชาชโนสะโภ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพาดสุริยะวัชสาสาเอเตจันเยจราชาโนคนทภพาสาหาราชุพิโมทามานาอภพิกามุงพิกูนางสมีติงวะนางอาธาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัจชกากัมภาลสัตตราอาคูปายาคาสาหายาติพิ ยามุนาทตารัาจะอาคูนาคายาสัสิโนเอราวันโนมหานาโคโสบาคาสามิติวันังเยนาคาเยนาคาราเชสาหาสาหรันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักรคูเวหายาสตวันมัชปัตตา จิตตาสุปัน,นาอิติเตสนามังอาภัยยันตา,านาคราชาณามสิสุปนะนโตเขมะมักกาสีพุทโธสันหานิสันหาหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปัน,นาสารณะมักังสูพุทธังชิตาวะชิรหัตเธนะสาม,มูทางอสุราสิตา คาตาโรวาสาวัสเสเตอิทธิมันโตยัสิิโนกาละกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคัสสาเวปาจิตติสุจิตจะปะหาราโทนะโมจีสหสัตันจะพริปุตตานังสัพเพเวโรจานามกาสันนายหิตวาพริลิเสนัง ราหูพัามุปาคมุงสมโยธานิพัทันเตพิกขุนางสามีติงวะนางอาโปจเทวาปะทวีจเตโชวาโยตธา,าคามุงวารุนาวารุนาเทวาโสโมจายัสสาสหะเมตากราะรุนายิกา อาคูเทวายัสสินโนทัศเสต,เตทัาธากายาสัพเพนาน,นตะว,วันนิโนอิทิมัโตชุติมัโตว,วนาวันโตยาัสสาิโนโนมธมามนาภิกามุงภิกขูนงางสมิติงวันนังเวนทูจะเทวาสาหะลีจะอาสามาจะทุเวยมาจันทัสูปานิสาเทวาจันทมากูปูรกิตา สุริยะโสปะนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักิตานักขานิปุรักิตวาอาคูมันทาวะราหกาวะวะสุนาวาสะโวเสโวสะโกปาคปุรินทโธทัศเสตทะสาธกายาสะเพนานตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสาสิโน โมทามานาอภิกามงพิคูนางสามิเตวนาอาทาคูสหาภูเทวาชาลามักคิสิขาลิวะอาริตกาจาโรชาจาอุมาปุปานิพาสิโนวารุนาสหาธรรมาจาอจุตตาจาอเนชกาสุเลยะลุจิราอาคูอาคูวาสวะ เนสิโนท่าเสเตทัสทากายาสะเพนานตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนมทามานาอภิกามุงพิกูนางสามิติงวะนาสามนามหาสามนามนุษยสามนุสุตะมา อิธาปะทูสิกาอาคูคิทาปะทูศิกาอาคูอาคูมโนปะทูศิกาอาทาคูปะหารโยเทวาเยจาโลหิตาเยจะโลหิตาวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายัสิโนทัศเตทัฐาสทากายาสเพนานตาวันนิโน อิติมันโตชุติมันโตว,วันนว,วันโตยะสัิโนโมทามานาหาภิกามุงพิกูนางสามีติงวาวนังสุากากะรุมหาอารุณาอาคูเวคาสนาสหาโอทาตะไคาหาปามโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสธามัตตาหารักชามิสัก,กาจะยะสัิโน ขณะยังอาคาปัจุโนโยทิสาอาภิวัสติทัศเ,เตทัาธากายาสาเพนานันต,ตาวันนีน้นอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยะสัสสิโนโมทามานาอาภิกามุงภิกขูนางสมมิติวะนางเคมิยาดุติตายามากาทกาจะยะสัสสิโนสัมพิตาการามาเสิถา โชตินามาจะอาสวะนิมานะรติโนอาภูอาธาคูปาลันิมิตาทัสเตทัสทากายาสเพนานัตตาวันิโนอิทิมันโตโชติมโตวันนาวันโตยะสสิโนโมทามานาอภิกาบุงพิกูนางสมิติมวนา เเทเตเทเว,วะนิกายาสพเพนานัตตาวันนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเย,ยจันเย,ยสธิสาสาหะปาวุทธาชาติมะคีลังโอคาตินนะมะนาสาวางังทะาเขมโอคะตะลังงาคังจันทังวะอาสิตาติดังสุพัมมาปาระมตะโตจะปุตตาอิทิมตโตสาหะ สั um so ังกุมารโลกิดโสจะโสปัสสะมีติวะนังสหัสภัมมาโลกานังมหาภามาภิติทติอุปปันโนชุติมันโตภิสมากโยยัสสิโสเททเสธะอิสราอาคูปัจเจกวะสาวัติโนเตสันจามัชชะ โตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพามเกมาลเสเนาอภิกามิปัสสกันหัสามันที่ยังเอสากันหาถาพันธะธาราเคนะพันธมัทถวสัมมันตาปาริวาริธามาวมุจิตาโกจินังอิติ ตัฐามหาเสโนกานหาเสนางอัปเปสยิบานินางตาลมาหัจจะสาลังกัตวานะเพระวังยยถาภาวุสโกเมโคธานายนโตสวิชุโกตาทาโสปตปัจจุทาวติสังคุโทอาสยังวะเส ตัณจะสับพังอภิญญายววคิตวานะจักขุมาตโตัวอามันตยิสัทธาสาวเกศาสนิวเตมาลาเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขวโวเตจะอาตัปปะมะกกรุง สุตวาพุทธศาสาสานังวิตาราเคหิปอกามุงเนสังโรม,มาปิอิอินชยุงจสเพวิช,ชิต,ตะสังฆามาพยาติจายส,าสัสสโนโมทันติสหาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตตาเต